โอเคฮะ ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไลเรนเจอร์กันทุกเพศทุกวัยกันด้วยนะครับ พบกับผมช่อง WUTDCX2 กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาปั้นเจ้าโคนี่เชียร์ลีดเดอร์สีฟ้านะครับผมนี่เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปปั้นเราไปเช็คก่อนนะครับว่ามันมีกี่ตัวนะครับ กดเข้าไปตรงเพิ่มระดับได้เลยนะครับผม มาดูว่ามีกี่ตัวนะครับผม ว่องไวขั้นสูงโอเคมานะครับ ก็จะรวมกับตัวมันเนาะก็จะนับเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19เฮ้ยมี19ตัวเองเหรอโอเคไม่เป็นไร ถ้าไม่ถึงก็เราก็ใช้กบดำยัดแล้วกันนะครับผมนะครับโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาไปปั้นกันเลยนะครับผม มา ยัดได้เลยครับผม ขาดนิดขาดหน่อยไม่เป็นไรนะครับยัดไปได้เลยนะครับ โอเค165แล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่มี damage ธาตุน้ำก็สามารถปั้นมาใช้ได้เลยนะครับ GM แจกทุกวันนะครับผมวันละ1ตัวเนาะ ก็ถือว่าดีนะครับแต่ถ้าใครมีบอส เคก็ใช้บอสเคดีกว่านะครับ เพราะว่าบอสเคมันจะใช้ในเรื่องของเอาไป combo ได้นะครับผม combo ชิงแร่เนาะแต่ตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับเป็นสายว่องไวเนาะ ก็ปั้นมาก็เอาไว้ เปิดสมุดสะสมนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ยัดไปครับผมเท่าไหร่แล้ว190แล้ว เท่าไหร่215ผมต้องใส่กบอีกกี่ตัวเนี่ย220 225 230ผมต้องใส่กบอีก2ตัวนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผม ใส่ได้ใส่ได้นะครับไม่ต้องรอ login นะจริงก็รอ login ก็ได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ยัดไปได้เลยนะครับ มา ให้ครบ240พอดีเนาะ มาครับผม เดี๋ยวเรา ไปทำ max กันเลยนะครับ มันยังไม่ max เนาะตอนนี้เนาะ ก็ยัดไปได้เลยนะครับ หาตัวจุติ หรือตัวธรรมดาก็ยัดไปได้เลยนะครับ ปึ๊บ มันก็จะ max ช้าหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่วัน คูณ2เนาะผสมเรนเจอร์คูณ2เนาะ ถ้าแนะนำก็คือให้ปั้น4 ทุ่มคืนนี้นะครับ เสียดายอ่ะ เดี๋ยว ตัวธรรมดาใส่ไปแล้วกัน เสียดายเสียดาย โอเค240แล้วนะครับผมมา เรียบร้อยครับ แม็ก240แล้วนะครับก็เหลือสลับนะครับแต่อย่าเพิ่งสลับนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสลับแล้วก็มาอ่านทักษะคร่าวๆของมันเลยนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นสายว่องไวนะครับธาตุน้ำเนาะ ก็ทักษะที่1นะครับก็เป็นเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ 100% 10 วินาทีนะครับก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ 30% นะครับผม ทักษะที่2นะครับก็เป็น ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะครับ สร้างความเสียหาย 2,500% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับก็มีลด damage ของศัตรู 30% 10 วินาทีนะครับ มาดูทักษะที่3นะครับทักษะของ ร่าง hyper เนาะ ก็เป็นยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะครับ damage 3,000% นะครับของพลังโจมตีลงในพื้นที่แล้วก็มีลด damage ศัตรู 50% นะครับ ความสามารถนะครับก็เป็นความสามารถอันนี้ก็เอาไปใช้ ตีใน stage จุตินะครับผมนะครับ อันนี้ก็เป็นความสามารถที่2นะครับความสามารถร่างโคลนเนาะ ก็มีโอกาส ranger ผลิตพร้อมกัน2ตัวด้วยการใช้แร่ธาตุเพียง1ตัวนะครับ ก็คล้ายๆว่าแยกร่างนั่นแหละครับก็ตามชื่อมันเลยเนาะสร้างร่างโคลนนะครับประมาณนั้นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปสลับนะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้เนาะ เข้าไปตรงกิจกรรมตรงนี้นะครับ ภารกิจนะครับเราต้องดูตรงภารกิจนี้เนาะ นะครับบางคนจะเสียตั๋วไปนะครับ ไหนล่ะตรงนี้เนาะ มันบอกว่าโคนี่เชียร์ลีดเดอร์สีฟ้าอัปเกรด9ดาวนะครับก็คือ เราต้องสลับจากร่าง ultra นะครับ ไป9ดาวนะครับมันถึงจะ ได้ตั๋วตัวนี้นะครับผม ซึ่งเราจะต้องถ้าเราอยากได้ ruby เราต้อง สลับไปเป็นร่าง hyper แล้วก็สลับกลับก่อนนะครับมาเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยนะครับผมนะมันก็จะดูงงๆหน่อยใช่ไหมครับไม่งงหรอกเนาะโอเค สลับเอา ruby ก่อนนะครับ แต่อย่าเพิ่งสลับ9ดาวนะครับ โอเค มาละ สลับไปก่อนนะครับนี่นะครับสลับไปสลับกลับแต่มันก็จะเปลืองหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ต้องสลับ นี่ผมว่ามันค้างอ่ะ โอเคสลับเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะโอเคเนาะ ตอนนี้ก็คือ สลับเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ก็คือเราจะได้ตั๋วตรงนี้นะครับนะ ภารกิจพิเศษตรงนี้นะเราก็กดรับตั๋วไปเลยเนาะ เนี่ย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เราต้องสลับเป็น9ดาวนะครับเราถึงจะได้นะครับ โอเคเห็นนะเดี๋ยวเราลองไปกดรับรูบี้ดูเนาะ เราต้องสลับกลับมาก่อน นะครับ มันก็จะหน่วงๆหน่อยนะครับขออภัยด้วยเนาะ มันหน่วงจริงอะ โอเคเราก็กดรับไปเลยนะครับก็จะได้10รูบี้เนาะ ใจจริงก็ไม่อยากสลับนะครับแต่อยากได้ตั๋วเนาะเอามารีเนาะ เพราะว่าตั๋วค่อนข้างที่จะหายากนะครับ โอเคแล้วก็ได้หินปลุกพลังมาด้วยเห็นไหมครับแล้วก็ไป เราไปกดรับตรงตั๋วไปเลย ยังนะเรายังไม่สลับเป็น9ดาวเนาะยังไม่สามารถอัปเกรดได้โอเค จะขอไปสลับกลับนะครับสลับกลับก่อน สลับกลับไปกลับมาจนงงนะครับเนี่ยโอเคสลับกลับก่อนนะครับ แล้วเราค่อยสลับเป็น9ดาวเนาะ ขอ capture แป๊บหนึ่งนะครับผมมา โอเค ก็เป็นอัปเกรดไปเลยเนาะ ก็จะเป็นร่างนี้นะครับผม นี่มันใช้หนึ่งอันเองใช่ไหมเมื่อกี้ปกติมันจะใช้3อันใช่ไหม โอเคนะครับ เรียบร้อยเนาะ โอเคมาดูตรงภารกิจนะครับ เนาะได้แน่นอนครับเห็นไหมได้แล้วเห็นไหม ถ้าเราไปสลับตรงร่าง hyper มันจะไม่ได้ของนะครับผมนะ ประมาณนั้นเลยนะครับผม มา โอเคเดี๋ยวเราไปใส่เกียร์ให้มันเลยนะครับ หาเกียร์ใส่ให้นะ ก็เป็นสายว่องไวนะครับผม ก็จะใส่เกียร์เข้าไปนะครับ โอเคแร่มันน้อยอยู่ หาเกียร์ใส่ไป เอาใส่เกียร์เท่าที่มีก่อนนะครับ โอเคไปครับผม แล้วก็ ใส่อันนี้แล้วกันเนาะ เครื่องทำลูกหิมะโอเค มาเดี๋ยวเราก็ไปทดสอบ stat หลักเลยนะครับผม ผมก็ยังไม่ up level นะโอเค มันค่อนข้างที่จะเปลืองเหมือนกันนะครับ ก็เลยยังไม่ up นะครับ แต่เดี๋ยวเรามาทดสอบแล้วกันเนาะ โอเคครับผม วิ่งไวดีนะครับผมอ่ะอันนี้วิ่งไวเนาะเห็นไหมอันนี้เป็น skill เห็นไหม skill buff วิ่งไวเนาะครับเมื่อกี้นะ เห็นปะ เห็นนะ ก็คือเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่นะครับก็มีเพิ่มอัตราการใช้ทักษะนะครับ นี่เป็นตีธรรมดานะครับเมื่อกี้เนาะดูใหม่นะ ยังเป็นตีธรรมดาอยู่ นะอันนี้ตีธรรมดาอยู่นะครับ อาจจะเป็นเพราะมันยังเลเวล1อยู่นะครับประมาณนั้นเลยเนาะ เราไม่ได้ใส่ เกียร์อัตราการใช้ skill นะครับอันนี้วิ่งไวนะครับผม เราดู skill damage ของมัน เมื่อกี้มาแล้ว skill damage นะครับเมื่อกี้เนาะ damage 3,000% เนาะ ก็น่ารักดีครับผมนะ <laughs> ก็ประมาณนั้นเลย ก็น่ารักดีนะครับปั้นเอาไว้ดูนะครับผมนะ ปลดล็อกสมุดสะสมนะครับ มีไว้ใช้ดีกว่าไม่มีนะครับอารมณ์เดียวกันกับแบบถ้าเรามีเซลลี่หน้าไม้ก็ประมาณนั้นแหละคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่มันคนละธาตุกันแค่นั้นเอง อันนั้นธาตุไม้อันนี้ธาตุน้ำนะครับ ก็ถือว่าโอเคอะครับ นะ เห็นนะ แร่มันน้อยดีเห็นไหมไม่ได้ใส่เกียร์ลดแร่เลยครับแร่800กว่าถ้าใส่เกียร์ลดแร่นี้ ผมว่าโหดอยู่นะ แร่แบบนิดเดียวอะ ไปปล่อยไปแล้วกัน มันอาจจะตีไม่ตายอ่ะเพราะว่าอะไร เราไม่ได้อัพเวลให้มันไงครับ แต่มันวิ่งไวดีนะเห็นไหมกองเชียร์น่ารักดีนะครับผมว่า ปั้นเอาความน่ารักแล้วกันเนาะ แต่เดี๋ยวรอรอบหน้าเดี๋ยวลองเอามาทดสอบกับ PVP ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผม สำหรับวันนี้ลองตีบอทดูไปก่อนนะครับเฮ้ยวิ่งไวดีเห็นปะ แต่เหมือนกับว่า skill ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับตอน มันจ่าย skill ไปนะไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ ก็ตัวแจกฟรีครับเอาอะไรมากมายเนาะ เรียบร้อย แต่ก็น่าจะชนะอยู่เนาะ นานจบนะเนี่ย สรุปจะจบเปล่า <laughs> โอเคไปครับผมน่าจะชนะอยู่นะมันเลเวล1ไม่ได้อัพเวลให้มันนะครับ วิ่งไวอ่ะ buff วิ่งไวอ่ะดูดิ เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ 100% เองอ่ะ ไปตีให้แตกตีให้แตกโอเคสวย โอเคเรียบร้อยนะครับผม ก็ปั้นไปเถอะครับเพราะว่ามันแจกเนาะเราก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ สำหรับคนที่จะปั้นนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ